เช้าตรู่ของทุกวันในวัดบ้านเหล่าอินแปลง เด็กชายโอ๊คตื่นขึ้นพร้อมหน้าที่การเตรียมบาตรให้หลวงพ่อ เมื่อเสียงระฆังดังกังวาน โอ๊คและหลวงพ่อเริ่มต้นการเดินบิณฑบาตผ่านหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความศรัทธา โอ๊คเดินตามหลังหลวงพ่อและรับบาตรจากผู้คนด้วยความสำรวม เมื่อเสร็จสิ้นการบิณฑบาต โอ๊คและเพื่อนช่วยกันขนข้าวของจากน้ำใจชาวบ้าน ไปเก็บที่โรงครัวของวัด อาหารมื้อเช้าที่โอ๊คได้รับเป็นของขวัญจากน้ำใจของผู้คนที่หลวงพ่อบิณฑบาตมา ซึ่งทำให้โอ๊ครู้สึกถึงความสำคัญของการให้และการรับ หลังมื้อเช้า โอ๊คเตรียมตัวไปโรงเรียน กราบพระอาจารย์เพื่อขอพร ก่อนขึ้นรถรับส่งที่โรงเรียนจัดหาให้ฟรี
ช่วงที่มีคนโครงการบวชสามเณรหลังจากสามเณรลาสิกขาครบจบโครงการไปแล้วเพิ่นก็บ่ไปบ้านแล้วมาติดในรถพระธรรมมาหยังก็มาอยู่ ในวัดเลยแหมก่อนที่เขามาใหม่ๆก็ยังกระด้างอยู่ ซุมื้อนี้บ่บ่ได้เรียกยากถึงเวลาเพิ่นสิอัตโนมัติไปเลยอะนะตอนเช้าอาตมาสิตีฆ้องตีตีสามครึ่ง เขาสิลุกพอฮอดเวลาเขาสิไปนั่งท่าเทิงศาลาเลยแล้วก็เวลาไปไปบิณฑบาตก็สิบ่ สำรวมบ่ค่อยพูดคุยกันกับผู้ที่ไปนำแล้วก็นั่งพนมมือตอนพระอาจารย์ให้พรก็ไปโรงเรียนก็ยกมือไหว้กลับมาก็ มายกมือไหว้เอ่อเพิ่นเป็นคนที่ บ่เป็นคนโลภมากคือว่าของบิณฑบาตหลายๆจั่งซี้ เพิ่นสิเอาเฉพาะเพิ่นเอาไปกินเดะเพิ่นสิไปน้อยผู้อื่นนี่ต่างกันหลายเอาไปกลับบ้านจนเต็มยามเต็มหยังแต่ว่าผู้นี้บ่บ่มี พระอาจารย์เอาให้เท่าใดก็เอาเท่านั้นสวดมนต์ทำวัดนำซุมื้อยามมื้อเช้ายามมื้อแลงให้ปัจจัยไปโรงเรียน มื้อละยี่สิบบาทเพิ่นก็สิเหลือมาหยอดกระปุกซุมื้อ อาตมาก็ได้บอกกับแม่เพิ่นว่าโยมแม่เพิ่นว่าบ่ต้องเป็นห่วงมาอยู่ตรงนี้ ถือว่าใจเขาศรัทธาในพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ดีสนใจในในธรรมะอะนะ
พี่โอ๊คนะคะอยู่ป หก นะคะนิสัยของแกนะคะก็จะเป็นคนที่เข้ากับเพื่อนได้ดีนะคะมีความอดทนมีวินัยในตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่งงานการเข้ากับเพื่อน แล้วก็มีความซื่อสัตย์ซึ่งเข้ากับคุณธรรมเจ็ดประการของพ่อครูบัญชาค่ะ โรงเรียนนะคะสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะชุดนักเรียนสมุดหนังสือเครื่องแต่งกายรถรับส่งอาหารกลางวันฟรีทุกอย่างเลยค่ะเด็กจะไม่ได้มีภาระในด้านนี้เลย
ในห้องเรียน โอ๊คไม่เคยหยุดที่จะตั้งใจเรียน เพราะเขารู้ว่าการศึกษาคือหนทางสู่อนาคต การเรียนรู้จะช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีกว่า มื้อกลางวันที่โรงเรียนจัดหาให้เป็นสิ่งที่เติมเต็มให้โอ๊คมีพลังสำหรับการเรียนรู้ต่อไป เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน โอ๊คกลับมาที่วัดและเริ่มต้นหน้าที่ในยามเย็นของเขาอีกครั้ง โอ๊คขี่จักรยานคันโปรดที่หลวงพี่ช่วยกันประกอบไปซื้อของตามที่หลวงพ่อบอก แล้วกลับมาทำความสะอาดวัดให้เรียบร้อย เมื่อเสร็จงานที่วัด โอ๊คนั่งทำการบ้านด้วยความตั้งใจ เพราะเขารู้ว่าจะทำให้เขาสามารถไปถึงความฝันได้ หน้าที่ของโอ๊คที่วัดไม่ใช่แค่การเรียนรู้ แต่ยังรวมถึงการดูแลสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และมีค่าแห่งนี้ การเตรียมอาสนะให้พระอาจารย์ และร่วมสวดมนต์เพื่อความสงบและพลังใจ พร้อมกับความหวังในวันพรุ่งนี้ โอ๊คมีความฝันที่อยากจะเติบโตและมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เป็นแสงสว่างในชีวิตของเขา เช้าตรู่ของทุกวันในวัดบ้านเหล่าอินแปลง เด็กชายโอ๊คตื่นขึ้นพร้อมหน้าที่การเตรียมบาตรให้หลวงพ่อ เมื่อเสียงระฆังดังกังวาน โอ๊คและหลวงพ่อเริ่มต้นการเดินบิณฑบาตผ่านหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความศรัทธา โอ๊คเดินตามหลังหลวงพ่อและรับบาตรจากผู้คนด้วยความสำรวม อาหารมื้อเช้าที่โอ๊คได้รับเป็นของขวัญจากน้ำใจของผู้คนที่หลวงพ่อบิณฑบาตมา หลังมื้อเช้า โอ๊คเตรียมตัวไปโรงเรียน กราบพระอาจารย์เพื่อขอพร ก่อนขึ้นรถรับส่งที่โรงเรียนจัดหาให้ฟรี ในห้องเรียน โอ๊คไม่เคยหยุดที่จะตั้งใจเรียน เพราะเขารู้ว่าการศึกษาคือหนทางสู่อนาคต มื้อกลางวันที่โรงเรียนจัดหาให้เป็นสิ่งที่เติมเต็มให้โอ๊คมีพลังสำหรับการเรียนรู้ต่อไป เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน โอ๊คกลับมาที่วัดและเริ่มต้นหน้าที่ในยามเย็นของเขาอีกครั้ง โอ๊คขี่จักรยานคันโปรดที่หลวงพี่ช่วยกันประกอบไปซื้อของตามที่หลวงพ่อบอก แล้วกลับมาทำความสะอาดวัดให้เรียบร้อย หน้าที่ของโอ๊คที่วัดไม่ใช่แค่การเรียนรู้ แต่ยังรวมถึงการดูแลสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และมีค่าแห่งนี้ การเตรียมอาสนะให้พระอาจารย์ และร่วมสวดมนต์เพื่อความสงบและพลังใจ โอ๊คมีความฝันที่อยากจะเติบโตและมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เป็นแสงสว่างในชีวิตของเขา